ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรัก สิบสอง ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เอ่อ จะดูตามลัคนาก็ได้ ตามราศีก็ได้ ตามดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็ได้นะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอ่อ ในคลิปนี้ดูได้ทุกสถานะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบนะคะ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเช็คดวงกับกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูพลังงานก่อนค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกที่วางเปิดขึ้นมาได้ค่ะ เป็นไพ่อัศวินถือไม้นะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟก็มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เช็ควันที่ได้ด้านล่าง เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ สี่ดาบนะคะ อืม แล้วก็เป็นไพ่ สองดาบนะคะ ความสัมพันธ์ในคลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วก็ได้นะคะ แต่ยังมีความคิดถึงกันอยู่นะคะ ส่องกันไปส่องกันมานะคะ หรือว่าในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ อาจจะมีคนเก่าๆของคุณค่ะ คนคุยเก่า แฟนเก่าเข้ามาส่องโซเชียลของคุณก็เป็นไปได้นะคะนะ ส่วนของคนมีคู่ค่ะช่วงนี้นะคะ ต้องพูดคุยกันเยอะๆ ใส่ใจกันเยอะๆนะคะ มันจะมีความแบบไม่ค่อยเข้าใจกัน ไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่แบบนี้นะคะนะ พยายามคุยกันแบบใจเย็นๆนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ Lover ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีมิถุนก็ได้นะคะ อืม แล้วก็ตามด้วยเด็กถือถ้วยค่ะ หรือจะเป็นชาวธาตุน้ำด้วยก็ได้ค่ะธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ข่าวดีสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดมีโอกาสจะได้เจอคนถูกใจค่ะ ถ้าคุณไม่ปิดกั้นตัวเองนะ เพราะว่ามีไพ่สี่ดาบขึ้นมาค่ะ เหมือนเราเนี่ยอาจจะปิดกั้นตัวเอง ไม่ค่อยได้ออกไปไหน อยู่แต่บ้านเห็นไหม อันนี้เหมือนกับเรากำลังพักผ่อนอยู่เนอะ ใน ในรูปไพ่เนี่ยค่ะ อืม ไม่ค่อยได้ออกไปไหน อยู่บ้านเนี่ย มันก็ เอ่อ ทำให้โอกาสในการพบเจอผู้คนเนี่ย มันก็ลดน้อยลงนะคะ ดังนั้น เอ่อ ต้องออกเยอะๆ ไปเจอเพื่อน เจอฝูงเยอะๆนะคะ เอ่อ ช่องทางที่คุณจะเจอได้ก็ผ่านทางเพื่อนนะคะ หรือไม่ก็เป็นช่องทางออน ออนไลน์ก็ได้นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะ อืม นะกวางคิดว่าคนที่คุณจะเจอเนี่ย ออกแนวแบบถูกสเปคเลยนะ ถูกอกถูกใจได้เลยค่ะ อ่ะ มาดูกันต่อนะ มีไพ่ หกเหรียญค่ะ อืม ช่วงนี้คุณอาจจะมีความน้อยอกน้อยใจนะคะ หรือไม่ก็คู่ของคุณนะคะ มีความน้อยใจในตัวคุณก็ได้นะคะ สามารถสลับฝั่งกันได้นะคะ แต่เดี๋ยวกวางจะพูดไปในทิศทางเดียวนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็จะได้ไม่สับสนเนาะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ สิบไม้ค่ะ อืม ตอนคิดว่าเขาเนี่ยอาจจะน้อยใจคุณ เพราะว่าคุณไม่ค่อยรับฟังเขาก็ได้นะคะ เออ หรือไม่คุณอาจจะไม่ค่อยสนใจ อืม ไม่รับฟังไม่สนใจนะคะ เออ มันก็ทำให้มีความสัมพันธ์แบบ อืม ไม่เข้า เข้าล็อกเนาะ ห่างๆกันนะคะ อืม ต้องพูดคุยกันเยอะๆนะคะ เลี่ยงความเข้าใจผิด เพราะว่าไพ่สองดาบอีกอย่างหนึ่งมันเป็นไพ่ของการแบบเข้าใจผิดกันด้วยนะคะ อืม เอ่อ ไพ่สิบไม้เนี่ยค่ะ มันอาจจะแสดงถึงในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยกับสิ่งรอบตัว เหนื่อยกับงานนะคะ เอ่อ ทำให้แบบไม่ค่อยมีแรง แอคทีฟ ทำอะไรก็ได้นะคะ หรือบางทีเนี่ย อืม ตัวคุณเนี่ยที่ไม่มีแรงอาจจะคิดถึงคนเก่าๆอยู่ก็ได้นะคะ อืม นะ บางคนที่ยังไม่ได้ move on เนอะ เออ อาจจะแบบคิดถึงคนเก่าๆ ทำให้เรารู้สึกแบบหมดเรี่ยวหมดแรง ไม่อยากจะทำอะไรเลยแบบนี้ค่ะ อืม หรือบางคนที่หมดแรง มีความหนักใจ มีความเป็นเดอะแบก ก็อาจจะเป็นเพราะว่า เราคุยอะไรไปกับคู่ของคุณเนี่ยค่ะ แต่ว่าคู่ของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแอคทีฟ อืม อาจจะมีความเฉยๆ อาจจะไม่ค่อยรับฟังสักเท่าไหร่นะคะ เออ ทำให้เรา เอ่อ ไม่ค่อยกล้าพูดกับเขา แล้วเก็บเรื่องราวเหล่านั้นเอาไว้ในใจก็ได้นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ มีไพ่เก้าถ้วยนะคะ อืม แล้วก็ไพ่ The Star ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีกุมก็ได้นะคะ ที่คุณคุยอยู่ เอ่อ เก้าถ้วยกับ The Star ค่ะ โดยรวมแล้วที่ไพ่ขึ้นมากวางคิดว่าก็ไปในทิศทางที่ดีนะ ใครที่มีอุปสรรค เอ่อ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในเดือนนี้ ยังสามารถจูนกันได้อยู่นะคะ สามารถปรับความเข้าใจกันได้อยู่นะคะ ไพ่เก้าถ้วยก็หมายถึงว่า คุณยังเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขา คุณยังคงเติมเต็มให้กับเขาอยู่นะคะ แล้ว เอ่อ เขาก็ยังคงเติมเต็มให้กับคุณได้อยู่เหมือนกันนะคะ อืม เรื่องราวเหล่านั้นที่ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ ไม่ได้ปรับความเข้าใจ จำเป็นที่จะต้องเอามาพูดคุยกันนะ อืม นะคะ นะ จำเป็นที่จะต้องเอามาพูดคุยกัน อ่า มาดูต่อนะคะ ไพ่ The Star กวางคิดว่าตัวเขาอ่ะก็ยังอยากให้คำปรึกษากับคุณนะคะ ยังอยากที่จะรับฟังนะคะ ยังอยากที่จะอยู่เคียงข้างกับคุณนะ อืม แต่บางทีเนี่ย เอ่อ ที่คุณไม่เข้าใจกันก็เพราะว่าต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก็ได้เนอะ อยู่ใน safe zone ไม่กล้า พูด ไม่กล้าถาม อืม กลัวถามไปแล้วเขาจะรู้สึกไม่ดีหรือเปล่า กลัวพูดไปแล้วเขาจะไม่โอเคหรือเปล่า เนี่ยพอมันแบบมีความแบบไม่กล้า มีความอยู่ใน safe zone ของตัวเอง มันก็ไม่ได้แบบมาจูนกันอ่ะ อืม นะคะ นะ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ไพ่ The Star มาบ่งบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนยังคงมีความหวังนะคะ ยังสามารถเยียวยากันได้นะคะ อืม นะ ส่วนใครที่ยังคงแบบ move on จากคนเก่าไม่ได้นะคะ เอ่อกวางคิดว่าในเดือนนี้ค่ะ คุณจะรู้สึกโล่งขึ้นนะคะ แล้วก็วิธีการเยียวยาก็คือการอยู่กับตัวเอง นะ เออ อยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะ คิดถึงเรื่องของตัวเองไปก่อนก็ได้ ยัง เอ่อ ไม่ต้องเจอเพื่อนเจอฝูงอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะนะ พอรู้สึกปลอดภัยเมื่อไหร่ค่อยเดินออกมา อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ว่าไพ่อยากแนะนำอะไร หรือว่าไพ่อยากจะบอก เอ่อ เรื่องราวทิศทางอะไรอย่างงี้นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ มีไพ่ อัศวินถือถ้วยค่ะ อืม แล้วก็เจ็ดไม้ค่ะ เนี่ยดูจากรูปนะคะ ดูเหมือนน่าจะทะเลาะกันบ่อยนะคะ อืม แล้วก็ Judgment ค่ะ อืม แล้วก็ Queen of Pentacles อ่า ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่นิ่งมากๆแน่ๆเลยนะ กวางคิดว่าอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภก็ได้ เพราะว่า เป็นธาตุดินเนาะก็จะมีความนิ่งเป็นพิเศษใช่ไหมคะ เออ ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนิ่งมากๆนะคะ แล้วอาจจะมีความแบบอีโก้เยอะนะ พอเวลามีเรื่องมีราวอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยได้ปรับความเข้าใจกัน ก็ปล่อยให้มันผ่านๆไปอะไรอย่างเงี้ย เออ มัน มัน พอมันผ่านไปสักเดือนสองเดือนน่ะ มันก็กลับมาคิดอีกอะค่ะ อืม นะคะ อ่ะ มีไพ่เก้าดาบ พอพูดปุ๊บไพ่ขึ้นมาปั๊บเลยนะคะ เก้าดาบนะ เห็นไหม ผ่านไปหลายๆเดือนถ้าไม่ได้คุยกันเป็นไงเครียดนะคะ เออ มันก็มีความคิดเยอะคิดมาก ไพ่ Judgment ขึ้นมาว่าคุณสองคนเนี่ย ดวงหรือโชคชะตานะคะ ยังคงผูกกันอยู่ ยังเป็น เอ่อ ยังมีกันและกันอยู่นะคะ ยังไม่ได้หนีกันไปไหนหรอก แล้วไพ่ Judgment ก็หมายถึงกรรมลิขิตด้วยนะคะ ถ้าคุณทำความสัมพันธ์ในวันนี้ให้มันดี เนาะ ความสัมพันธ์เนี้ย ความดีตรงนี้มันก็จะส่งผลถึงวันข้างหน้า มันก็จะ เอ่อ ไปได้ในระยะยาวนะคะ เยียวยาจิตใจกันได้อยู่ มีความอบอุ่นอะไรเงี้ย แต่ถ้าวันนี้ทะเลาะกัน โอ้โห เล็กๆน้อยๆก็เอามาเป็นประเด็น เออ ไม่ยอมกันเลยอย่างเงี้ยนะคะ อืม พออนาคตข้างหน้าความรักมันก็ถดถอยลงไปนะคะ ดังนั้นเราต้องปรับปรุงแล้วก็ปรับเปลี่ยนสร้างมันตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ความรู้สึกมันสามารถเพิ่มขึ้นได้นะคะ แล้วมันก็สามารถลดลงได้ด้วยนะ พยายามอย่าคิดเยอะคิดมากนะคะ มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่สี่ถ้วยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเด็กถือเหรียญค่ะ บางทีคุณอาจจะคาดหวัง กับตัวเขาเนี่ยมากเกินไปมากจนเกินความพอดีก็ได้นะคะ อืมนะ เอ่อแบบอาจจะอย่างเช่น คุณอยากให้เขาแบบเปลี่ยนตัวตนอย่างเงี้ย เปลี่ยนแปลงนะคะ เออ มันก็อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยไปเนอะในการเปลี่ยนแปลงตัวตน หรือบางที เออ คุณอาจจะต้องการให้เขาแบบมีเวลาให้คุณบ้างเงี้ย แต่ว่าเขาต้องทำงานหนักมากอยู่ในช่วงแบบ กำลังเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ เราก็อาจจะต้องดูจังหวะเวลานิดนึงนะคะอ่ะ ขอดูหน่อยค่ะว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ เขามองคุณเป็นคนยังไงเนาะสามเหรียญค่ะ อืม เขามองคุณเป็นคนที่เข้าใจเขาได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย เออ นะ นะ นี่คือในแง่มุมมองของเขานะคะนะน่าจะเป็นคนที่แบบคุยรู้เรื่อง คุยแล้วมีความชัดเจนนะคะ เออ แต่บางทีตัวคุณนั้นอาจจะพอพอคุยไปเขาคิดว่าชัดเจน แต่เราไม่ชัดเจนไง เรายังแบบ เออ ยังคิดเยอะคิดมากอยู่ในใจอะไรเงี้ย อ่ะ มาดูต่อ เดอะซันค่ะ อืม เขามองว่าคุณเป็นคนที่สดใสร่าเริงนะคะ อืม เป็นแสงสว่างในชีวิตเขาเลยแหละ เหมือนกับประมาณว่าถ้าเขามีความหม่นหม่นในชีวิต อยู่กับคุณเนี่ย แฮปปี้ นะคะ ได้สัมผัสถึงความอบอุ่น ถึงความสบายใจ นะคะ อืม เขาชอบในเสียงหัวเราะของคุณนะคะ ชอบในรอยยิ้มของคุณด้วยนะคะ อืม มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่เดทค่ะ เออ บางทีก็ชอบในความลึกลับด้วยนะ เออ นะ หรือบางทีนะคะ ไพ่เดทอาจจะหมายถึงว่าเขามองคุณว่าคุณเนี่ย อืม อาจจะมีด้านแบบ อืม มองโลกในแง่ร้ายเกินไปด้วยก็ได้นะ เออ หรือไม่ก็มีความดื้อ ไม่ อืม ดื้อนะคะ ต่อมาค่ะ สิบถ้วยนะคะ อืม อ่า ชอบในความใจดีของคุณนะคะ แล้วก็ถ้าถามถึง เอ่อ เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้จะจริงจังหรือไม่จริงจังนะคะ กวางคิดว่าตัวเขายังคงจริงจังอยู่นะคะ แล้วก็พยายามที่จะลดปัญหาต่างๆ ไม่อยากให้คุณต้องกังวลใจนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง อืม ในรูปแบบนี้เลยนะคะ อืม นะ เขายังคงจริงจังกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ดวงในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมนะคะ เป็นของคนหมู่มากนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะดูแบบเรื่องของคุณโดยเฉพาะจริงๆนะคะ คุณ A กับคุณ B เออ อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถมาดูดวงส่วนตัวกวางได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวกวางขอดูเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ ในเรื่องของความรู้สึกตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง หนึ่งไม้ค่ะ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ อืม อย่างตอนแรกที่เราดูไปเนอะสถานการณ์ความรักจะมีในรูปแบบที่คนเก่าๆมาแอบส่องคุณด้วยใช่ไหมคะ เออบางทีเนี่ยที่เขามาส่องไม่ใช่อะไรหรอก เขาคิดถึง ง่ายๆเลยนะ just like that เลยนะคะ ก็คือเขาคิดถึงนะ ก็เลยแบบเอออยากมาดูว่าคุณเนี่ยเออใช้ชีวิตเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะ มาดูในเรื่องของความรู้สึกกันต่อนะ อืม ความรู้สึกในที่นี้นะคะ ที่วางเปิดไพ่มา มันยังไม่ได้ชัดเจนมากเท่าไหร่ในเรื่องของคำว่ารักหรือไม่รักนะคะ เออ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เออเขายังมีความรู้สึกดีๆอยู่ ยังมีความกระตือร้นกระตือรือร้นกับเรานะคะ เออ ยังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ อืม แบบนี้นะคะ ไพ่หนึ่งไม้มันเป็นไพ่ของ sexual card ด้วยเนอะ เป็นไพ่ของความแซ่บด้วย เขาก็ยังมีความรู้สึกแซ่บๆกับคุณอยู่นะคะ อืม นะ เออ คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ เดี๋ยววางขอดูไพ่ข้อความนิดนึงนะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณแต่เขาไม่เคยได้บอกนะคะ ที่เขาเงียบไปเนี่ย เออ เขาอยากให้คุณเนี่ยเจอคนที่ดีกว่านี้ อันนี้กวางคิดว่าอยู่ในกรณีที่ว่าแบบเลิกกันไปแล้วเนอะ เออ เพราะว่าในสถานการณ์เราในพลังงานของเรามันมี เอ่อ พลังงานในการเลิกกันไปด้วยเนอะ เออ เขาก็อยากให้เราอะเจอคนที่ดีกว่านี้เขาเลยมาส่องหรือเปล่า อืม นะคะ เออ แต่ตัวเราก็บางทีบางคนเนี่ยก็อาจจะยังคิดถึงคนเก่าๆอยู่เนอะ อืม นะคะ ต่อมาค่ะ อืม เขาบอกว่าเขาเนี่ยนะคะ เขาชอบคุณนะ เขาชอบคุณมากๆนะคะ แต่ความสัมพันธ์ที่อยู่ในรูปแบบที่ไม่ชัดเจน เขาอยากแบบค่อยเป็นค่อยไปไปก่อน เขายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นจริงจังนะตอนนี้นะคะ อืม ค่อยๆดูกันไปเนาะ นะ ไม่ต้องรีบร้อน บางคนเนี่ยอาจจะแบบเพิ่งคุยกัน เออ เพิ่งคุยกันแบบได้แบบวีคสองวีคอะไรอย่างเงี้ย แล้วจะมองไปถึงแบบฉันจะได้แต่งงานกับคนนี้ไหม อันนี้มันก็เออ มันข้าม step ไปนิดนึงเนาะ เพราะว่ายังไม่ได้เป็นแฟนยังไม่ได้อะไรกันเลยนะคะ นะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไปทีละ step นะคะ ไม่ต้องเดินข้าม step เนาะ นะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ เออ กวางคิดว่าอันนี้น่าจะอยู่ในรูปแบบของการแบบแอบชอบ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ เขาอยากทักทายหาคุณนะคะ แต่ว่ากลัวว่าผลลัพธ์จะไม่ตรงตามที่เขาต้องการ เออ กลัวว่าคุณจะไม่อยากคุยหรืออะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ ลองขอไพ่แนะนำหน่อยนะคะ อืม caution นะคะ give นะคะ อืม ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย อืม ถ้าเกิดว่ามีเรื่องมีราวมีทะเลาะอะไรกันนะคะ อยากให้คิดว่า อืมต่างคนต่างเป็นของขวัญกันและกันเนาะต่างคนต่างเติมเต็มให้กันและกันมองในแง่ดี หรือว่ามองไปในวันแรกที่ได้เจอกันได้รู้จักกันนะคะแล้วไพ่ก็เพิ่มเติมมาอีกนะคะว่าเอ่อเราพยายามอย่าคิดเยอะคิดมากเกินไปถ้าเรามีความรู้สึกสงสัยเออจากการนิ่งเออเงียบอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องแบบถามพูดคุยเพื่อเลี่ยงการเข้าใจผิด นะคะเออเพราะมีไพ่อย่าลืมนะมีไพ่สองดาบขึ้นมานะคะก็คือ เข้าใจผิดเอออาจจะแบบ เข้าใจไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะนี่คือเรื่องราวของชาวราศีพฤษภนะคะเอ่อกวางทำแบบรายปักไว้ให้แล้วด้วยก็สามารถไปดูได้นะแบบรายธาตุนะคะเออกวางก็จะทำเป็นหมวดหมวดอะค่ะก็มีแบบคนโสดเนาะเออความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุยคุยกันอยู่นะคะหรือไม่ก็เป็นความรักที่แบบจบลงไปแล้วนะคะก็สามารถไปดูได้ค้นหาดูได้นะคะอ่ะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะบ๊ายบาย